ห้าทาย ออกไป
ไม่ได้ถ่ายมามีไม่ได้ถ่าย ถ่ายทำไม มามีนั่งดูเด็กๆเฉยๆ เลขอะไรคะลูก เลขอะไรคะที่ลูกเขียนอยู่ three 3ใช่ไหมลูก อีกกี่ตัวคะ เก่งมาก พี่เคสำเร็จแล้วนะ จับได้แล้ว ตาเหตุการณ์บ้านนะอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ตาเหตุการณ์บ้านแล้วก็ปวดขาแล้วก็ปวดท้องแล้วก็ปวดหัว โอ้ยเหตุการณ์บ้านซื่อ
มีอีกน่ารักค่ะ
โอ้อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวไม่ต้องโวยวายค่ะจะเสร็จแล้ว เย้ เสร็จแล้วเลข3ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆเยี่ยม